เออแล้วนี่มึงคืนกันได้ตังค์อยู่นะ
เออเออเดี๋ยวกูคืนกูยืมมาแค่200เอง
เออโอเคโอเค เออแล้วนี่จะเที่ยงนี้เรากินอะไรกันดีเนี่ย
กูว่ากูอยากกินกะเพราอะ
โอเคงั้นอีกเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกัน
เมื่อไหร่มึงจะคืนเงินกู
เดี๋ยวขอโทษขอโทษ
เมื่อไหร่มึงจะคืนเงินกูอะ
เดี๋ยวกูคืน
มึงคืนเงินกูตอนไหนฮะไอ้สัตว์มึงจะคืน
พี่อย่าทำเพื่อนผมเลยพี่เดี๋ยวผมให้ใช้เงินคืนเพื่อนผมพี่
อะไร อะไรฮะมึงอะ
นี่เงินเพื่อนผมใช่ไหมเพื่อนผมติดพี่อยู่ 200ใช่ไหมพี่
อะไร กูไม่เอามึงไม่ต้องมาเสือกไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไร กูจะเอาเงินไอ้เหี้ยนี่แม่ง มึงมาเสือกเหี้ยอะไรอ่ะพ่อมึงเหรอ ถ้ามึงไม่ได้เงินวันนี้นะฆ่ามึงแน่
หนูกินข้าวยังลูก
ยังเลยครับลุงกำลังจะเดินไปกินข้าวนะครับเมื่อกี้เกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยตรงนู้นนะครับ
เอ้าไอ้ทำเป็นไรลูก
อ๋อครับเออไม่เลยครับ
อ่า อ้าว นั่นสวัสดีครับลุงครับ สังคมเกรดปีนี้เราน่าจะแย่ว่าไหม
อืมกูก็ว่างั้นแหละ
ที่แน่ๆคืออังกฤษน่าจะแย่สุด
มัน เออใช่ผม
เพราะว่าครูเขาไม่ติวอะไรเลย
จริงกูไม่ติวเลยเนาะ
อืม แล้ว กูต้องไปรับน้องแล้วงั้นเราแยกกันตรงนี้นะ
โอเค
แล้วมึงจะกลับยังไงเนี่ย
ก็ เดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วแหละ เอ๊ะเออเดี๋ยวมึงกลับก่อนเลย กูน่าจะลืมของว่ะ
อ่าโอเคโอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกัน
โอเคได้
บาย
ไปไป
ตำรวจผมเจอเด็กตาย ที่เป็นโรงเรียนเบญจมาศเนี่ยเดี๋ยวผมไปแจ้งครูก่อน ห้อง12ห้อง1245ครับมาด่วนเลยครับมาด่วนเลย
คุณเป็นคนที่โทรหาผมหรือเปล่า
ผมเอง
เดี๋ยวคุณช่วยเอาศพไปชันสูตรศพหน่อยนะ แล้วคุณพอจะรู้ไหมว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้มีใครบ้าง
ผมพอทราบอยู่งั้นเดี๋ยวผมจะไปเรียกพวกคนที่เกี่ยวข้องกับคุณทามาแล้วกัน
เออ งั้นผมฝากด้วย
โอเคเข้าใจละ
ไป
ผมพาผู้เกี่ยวข้องกับผู้ตายมาเรียบร้อยแล้ว
ผมอยากจะถามว่าช่วงเย็นๆพวกคุณประมาณ4 โมงอะครับ พวกคุณอยู่ไหนกัน ทำอะไรอยู่
ผมกำลังเก็บของอยู่ครับเตรียมออกโรงเรียนแล้วครับ กำลังเก็บของกลับบ้านเลยครับ
กับผู้ตายได้แยกจากกันเพราะว่าผมจะกลับบ้านตอนนั้นยามหน้าโรงเรียนก็เห็นว่าผมกลับครับ
ผมกลับบ้านครับทำไม
เออ ผมกำลังกลับบ้านครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
ทำไมถึงคุณทำอย่างนั้นเหรอครับคุณกัน
ฮะผมยังไม่ทำอะไรเลย
คุณนั่นแหละคนร้าย
ฮะผมยังไม่ทำอะไรเลยไหนหลักฐานล่ะ
หึ ทำให้หลักฐานเหรอ
เออ
ก็เพราะว่ารอยบนมือคุณไงล่ะ
อ๋อ
ผมก็สังเกตอยู่นะ
รอยบนมือผมเหรอผมอ่ะไปทำอาหารตอนเย็นมาเมื่อวาน
จับตัวเข้าไป
ฮะ
เอ้ย
อย่าคุณตำรวจ
อย่าขัดขืนอย่าขัดขืน
อย่า
ออกมาออกมา
ผมขอร้องคุณตำรวจผมไม่ทำอะไรเลย
มอบตัวซะ
ทำไมคุณทักษิณถึงคิดว่าไอ้กันเป็นคนทำครับ
เพราะว่าคุณได้สังเกตไหมว่าตอนไอ้กันเดินมา คุณตอนคุณเดินมาคุณเห็นกันเขาชอบจับส่วนไหนของตัวเองมากที่สุด
นิ้วมือไม่ก็มือเขาไม่ก็แขนเขาครับ
ใช่ไง ก็เขาเกิดรอยนิ้วมือเกิดการบาดแผลที่มือไง ผมไป ถามคุณตำรวจมาตำรวจเขาได้เบาะแสเหมือนกัน ก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าเขาเพิ่งทะเลาะกันมาด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่เรื่องเงินที่ค้างหนี้
ใช่ มันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะเป็นคนทำ
งั้นขอบคุณที่จับฆาตกรตัวจริงได้นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณนักสืบที่ช่วยไขคดีได้ขอบคุณมากครับ